วันนี้มีเลื่อยตัดไม้มาอาการคือทิ้งไว้นานใช่ไหม ทิ้งไว้นานแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเนาะก็ต้องมาดูเรื่องของระบบน้ำมันนะก็จะมีสิ่งประกอบอยู่สี่ สี่ส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง ดินน้ำลมไฟ ถ้าเกิดทุกอย่างครบองค์ประกอบสี่อย่างนี้ก็จะติดนะอันนี้ก็คือลักษณะของปัญหาคือเรื่องของน้ำหรือน้ำมันนั่นเองนะว่ามันเป็นอะไรไม่ลงหรือยังไงนะนมหนูตันอะไรต่างๆว่ากันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองดูก่อน หลังจากเปิดตัวล็อกขึ้นมาก็จะเห็นนี่ว่ามันจะมีรูอากาศอยู่นะไอ้ตัวนี้มันไส้กรองไปไหนเนี่ยไส้กรองไม่มีนะไม่มีระวังฝุ่นเข้าไปเนี่ยเต็มไปหมดนะ ก็กรองอากาศจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยอ่าเราก็จะเห็นรูนี่คือรูอากาศนะแล้วก็นี่เรามีน้ำมันใส่ไปเลยครับจูดแบบนี้ล่อหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้นานในคาบูแบบนี้เป็นคาบู เอ่อที่ไม่มีไอ้บีบๆอะนะบางรุ่นก็จะมีที่มันบีบๆอะแยกน้ำมันรุ่นนี้ไม่มีต้องใช้การล่อแบบนี้อ่ะลองสตาร์ทดูให้เจ้าของสตาร์ทก่อน อ่า อ่าดับเครื่องอ่ะลองไปทำกันดูนะถ้าเกิดเครื่องของใครใช้ทิ้งไว้นานๆเนี่ยอยู่ที่บ้านนี่คือสตาร์ทแล้วสตาร์ทอีกนะมันไม่ติดใช่ไหมก็มีน้ำมันสักขวดหนึ่งแบบนี้เลยแล้วก็หยอดลงไปสักหน่อยหนึ่งนะอย่าหยอดเยอะเดี๋ยวหยอดเยอะน้ำมันท่วมอีกก็ลองสตาร์ทดูมันก็จะติดนะโอเคแค่นี้เองง่ายๆลองไปทำกันดู